พี่น้องครับวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ที่ก้าวไกลเขาก็พยายามผลักดันให้มีการแก้ไข จริงๆ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้นเหตุต้นตอ มาจากสมัยโน้นนะครับรัฐบาล คุณทักษิณชินวัตรถึงยุคนั้น เราก็ทราบกันดีนะครับว่าปัญหาของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องของการใช้กฎหมายกลั่นแกล้ง คู่แข่งทางการเมืองเนี่ย เกิดขึ้นอยู่จำนวนมากนะครับ ในช่วงการหาเสียงหรือก่อนหน้านี้หลายๆเวที หลายๆเวลา พรรคก้าวไกล เขาก็มักจะอ้าง พระราช พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ ซึ่งพระองค์มีพระดำรัส ในวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องมาตราสี่สิบสองเนี่ยนะครับที่บอกว่า ลักษณะว่า พระมหากษัตริย์เดือดร้อนเพราะว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยไปใช้ มาตรา หนึ่งหนึ่งสองนะครับนะ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะเพราะว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคของคุณทักษิณชินวัตรสองห้าสี่แปดนะฮะ รัฐบาล คุณทักษิณชินวัตรนะซึ่งครองตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือยุคทักษิณเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ จะเห็นว่าเรื่อง ของการกระชับอำนาจ เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจยาวนานที่สุดนี่นะ คุณทักษิณรัฐบาลคุณทักษิณก็จะ ปิดปาก สื่อปิดปากผู้คนนักวิชาการที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็จะถูก สวนกลับโต้อย่างรุนแรงบางคนก็ถูกตรวจสอบ หลายๆกรณีภาษีบ้างเรื่องของ การทำงานเรื่องของอะไรต่างๆมากมายนะครับนะ นั้นเนี่ยยุคนั้นเนี่ยการละเมิดสิทธิมนุษยชนรัฐบาลทักษิณนี่ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะครับนะและก็เรื่องของ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะที่ นำมาใช้ กันมากอ่ะมีการดำเนินคดีกับ ฝ่ายตรงกันข้ามบ้างฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลบ้างนะ หลายกรณีก็ถูก ระบุว่า ใช้มาตรา สี่สิบสอง นะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพบ้างอะไรบ้างนี่นะครับเนี่ย เป็นต้นเหตุต้นต่อเพราะยุคนั้นเนี่ย เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายกรณีนะเช่นเรื่องของ การปราบปรามยาเสพติดโดยการฆ่าตัดตอน ไม่รู้ละอ้างว่าเป็น สองสามพันคนอ่ะอ้างว่าค้ายาเสพติดบ้าง อะไรบ้างแต่ว่าบางกรณี ก็มีการร้องเรียนมีการอะไรกันว่ามันไม่ใช่กรณีของการยะค้ายาเสพติดบางคนก็เป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะก็ถูกฆ่าตัดตอนล้มหายตายจากไปมาก นะครับ หนึ่งหนึ่งสองก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ที่ถูกนำมาใช้นะครับแล้วก็ พรรคอนาคตใหม่ ก่อนหน้านี้นะจนถึงก้าวไกล ก็นำกรณีนี้แหละนะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีพระดำรัส ว่าการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ทำให้ พระมหากษัตริย์เดือดร้อนนะครับเพราะว่า ใช้กันเยอะแต่ว่าหลังๆเนี่ยหลังยุคทักษิณเนี่ยก็ไม่มีการใช้นะมีใช้น้อยมาก นะครับมีใช้น้อยมาก โดยเฉพาะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็น้อยมากนะยกเว้นกรณีที่ มีการ ละเมิดอย่างรุนแรง นะครับนะ รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มองเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมที่มีการใช้ม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษา เพื่อจะแก้ไขหรือไม่อย่างไรจนมาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แต่ว่า ระยะหลังเนี่ยการชุมนุมประท้วงของกลุ่มทะลุแก๊สบ้างทะลุวังบ้างนะกลุ่ม ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี มวลชนกลุ่มหนึ่ง ที่ละเมิดพระราชอำนาจ นะครับขวางขบวนเสด็จบ้างนะออกไปยืนด่าทอนะครับ อย่างรุนแรงบ้างนะ เนี่ย แล้วก็ไปอ้างว่าไอ้นี่เป็นการกลั่นแกล้ง ซึ่งไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะ ถ้ายุคทักษิณใช่เป็นการมีหลายกรณีที่ดูเหมือนว่าเป็นการกลั่นแกล้งแต่กรณีนี้เนี่ย ไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่ว่าเป็นเยาวชน ที่ ไปกระทำผิด นะครับนะถือป้ายบ้างเผาพระบรมฉายาลักษณ์บ้างอะไรนี้นะซึ่งเป็นสิ่งที่ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขายอมไม่ได้นะ แล้วก็จะมีการนิรโทษกรรมจะมีการไปแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับไป จำกัดไม่ให้ บุคคลอื่น ที่ไม่ใช่พระราชวงศ์เนี่ย ฟ้องร้องซึ่งไม่ใช่นะจะยกออกจาก กรณีของกฎหมายความมั่นคงซึ่ง พระมหากษัตริย์นี้ต้องอยู่ในหมวดความมั่นคงถูกแล้วนะครับแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเป็นผู้ดำเนินคดีจะให้พระมหากษัตริย์ ลงมาแจ้งความดำเนินคดีเหมือนคดีหมิ่นประมาททั่วไปนี่ อันนี้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ถ้าถ้าอยู่ดีๆไม่ไปแต่ต้องลงไม่ไป อย่างที่กลุ่มเยาวชนหรือว่ากลุ่มม็อบต่างๆนี่ก็ทำอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาใครจะไปกลั่นแกล้งอยู่ดีๆแล้วใครจะบอกว่า คุณหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะไม่มีนะ แต่ว่าเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คนคัดค้านกันว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองมันเหมาะสมดีอยู่แล้วทำไมต้องไปแก้ไขแล้วเนี่ยก็จะไปนิรโทษกรรมให้กับบรรดาคนที่ไปยืนด่าทอไปไปทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะซึ่ง ไอเนี้ย โดนกระแสคัดค้านตามมาแน่นอนนะครับ